ยังไม่ได้ตรวจไง
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามันโดนยาเข้าไปด้วยหรือเปล่า มันถึงได้คุ้มคลั่งขนาดเนี้ยพอพอเผาบ้านเสร็จมันยังถือมีดเดินไปเดินมาอยู่เลยอ่ะ
เออ อืม
โอ้สงสาร
จะต้องให้อีกอีกสักกี่ครอบครัวเนาะ
อืม
เออแหลกเหลวไปเพราะว่าต้นเหตุมาจากเรื่องของเหล้ายาปลาปลิ้งพวกนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อเลยครั้งนี้เป็นกระบะซิ่งมาด้วยความเร็วและสุดท้ายเสียหลักชนแบรีเออร์เกือบจะกลายเป็นเหตุการณ์สยองเพราะว่ารถนั้นพลิกตะแคงหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลยครับ
ชอบทำร้ายคนอื่นไม่ทำร้ายตัวเอง
ก็มีด้วยแหละ
เคสแบบนี้ก็มีแต่ว่ามีไม่ได้มากนะคะ
ใช่
แล้วพอไม่ตายใครจะดูแลล่ะทีเนี้ย
หนักกันเลยนะ
อืม
เออญาติพี่น้องเขาก็เอาไม่ไหวแล้วเพราะว่าคุ้มคลั่งไล่อาละวาดทำร้ายคนอื่นด้วยนะคะ ไปอีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูว่าปกติแล้วเนี่ยชีวิตรักแค่ไม่สมหวังนะมันก็เศร้าอยู่แล้วนะอ่ะไม่เป็นไรโตแล้วเข้าใจโลกแยกย้ายกันไปก็แยกอยู่กันได้ต่างคนต่างใช้ชีวิตแต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้ไม่จบค่ะฝ่ายหญิงที่ดูแลหลานเนี่ยยังโดนอดีตผัวตามมาขู่อยู่เลยไหนจะขู่ทำร้ายแล้วครั้งนี้ไม่ได้มาแค่คำขู่เพราะว่าเขาจุดไฟเผาบ้านจนชุดนักเรียนหลานก็ยังไม่เหลือค่ะ
อยากจะเตือนคนที่ไม่ชินทางหรือว่าเป็นคนนอกพื้นที่เผื่อผ่านไปเส้นทางนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะผ่านมาแล้วเรื่องของการประมูลความถี่ค่ะทั้งความถี่ แปดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย สองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ซึ่งการประมูลนะคะจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาล่าสุดค่ะที่ประชุมกสทช.มีมติเสียงข้างมาก ห้าต่อหนึ่ง ต่อหนึ่ง เห็นชอบรับรองผลการประมูลคลื่นแล้วเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ที่สำนักงานกสทช.นะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมกสทช.มีมติรับรองผลประมูลคลื่นความถี่แล้วด้วยเสียงข้างมาก ห้า เสียง งดออกเสียง หนึ่ง เสียง และไม่รับรอง หนึ่ง เสียงสำหรับการประมูลคลื่นความถี่ในครั้งนี้มีสองค่ายใหญ่เข้าร่วมประมูลบรรยากาศก่อนการประมูลนั้นเป็นไปอย่างคึกคักเลยค่ะมีกองเชียร์ของทั้งสองค่ายมาสร้างสีสันกันตั้งแต่เช้าเลยการประมูลใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบแปด นาทีมีราคาประมูลรวมทั้งสิ้น สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะโดยผลการประมูลมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ คลื่นความถี่กลุ่มที่หนึ่งย่าน แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ไม่มีผู้เข้าร่วมการประมูลคลื่นความถี่กลุ่มที่สองย่าน สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ผู้ชนะการประมูลคือบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดได้รับการจัดสรรจำนวน สาม ชุดที่ราคา หนึ่งหมื่น สี่พันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ส่วนย่าน สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ผู้ชนะการประมูลคือบริษัท True Move H Universal Communication จำกัด ได้รับการจัดสรรจำนวน เจ็ด ชุด ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท คลื่นความถี่กลุ่มที่ สาม ย่าน หนึ่งพันห้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ผู้ชนะการประมูลคือบริษัท True Move H Universal Communication จำกัด ได้รับการจัดสรรจำนวน สี่ ชุด ราคา สี่พันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะ คุณผู้ชม กสทช.จะให้ผู้ชนะการประมูลชำระเงินครึ่งหนึ่งไม่น้อยกว่า เจ็ด วัน ก่อนเริ่มต้นการใช้คลื่นในวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่ากับว่าประโยชน์ที่ประชาชนอย่างเราๆจะได้รับ
ครับ
นั่นก็คือคลื่นความถี่ที่แรงมากยิ่งขึ้น
แน่นอน
แล้วก็ในพื้นที่ห่างไกลก็จะได้ใช้ร่วมกันด้วยค่ะ
ครับ เดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับ ช่วงหน้ามีหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีเป็นชาวชลบุรีชะตาขาด นอกจากชะตาขาดขาขาดด้วย
โอ้
บิดมอเตอร์ไซค์เข้าใจว่าจะแรงมากไปชนกับป้ายบอกทางตัวไปทางขาอีกข้างอยู่อีกทาง
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
บริษัทเนเจอร์ไบโอเทคจำกัด หนึ่งในผู้นำด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ กัมมี่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ทางเลือกใหม่ในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง พร้อมร่วมเสวนาพิเศษในหัวข้อ มหัศจรรย์สมุนไพรกับนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ โดยนายแพทย์ดำรงเลาหะพรสวรรค์ กรรมการผู้จัดการบริษัทเนเจอร์ไบโอเทคจำกัด
ในเรื่องของงานวิจัยและพัฒนาตอนนี้มีทั้งหมด แปด Product ก็คือมีตัวหลินจือ gummy Lion's Mane หรือเห็ดยามาบูชิตาเกะ Cordyceps ผสมโสม
หลายปีที่แล้วเราก็นำเข้าเห็ดหลินจือในรูปแบบ softgel วันนี้เราคิดว่าการเข้าถึงสมุนไพรเนี่ยต้องทำยังไงให้มันง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เห็นเทรนด์ทั่วโลกว่า gummy เนี่ยเป็นอะไรที่มีการยอมรับแล้วก็เติบโตเป็นอะไรที่ใช้ได้จริง วันนี้ Nature Biotech ก็เข้ามาเป็นผู้ผลิตในประเทศไทยเองนะครับในสินค้ากลุ่มนี้ครับ
เนเจอร์ไบโอเทคไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีในทุกช่วงของเวลาชีวิต
The next station is
จะเรื่องงานหรือที่บ้านก็จัดการได้เพราะใส่ใจตัวเองเสมอ วัตสัน F และ M เดไวต้าพลัส สี่สิบ คิดทุกเม็ดเพื่อทุกวันของคุณ และใหม่วัตสัน F และ M เดไวต้าพลัส ห้าสิบ
คู่เราหวานร้อย ส่วนคู่นี้หวานศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ใหม่เจเล่บิวตี้สูตรไม่มีน้ำตาล มีสองรสลองเลย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่ง เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมี มี ดี เอช เอ
Come home in the morning light, my mother says when you're gonna live your life right. I wanna be the one to walk in the sun. Girls just wanna have, just one, they just wanna love. Girls just wanna have fun.
หกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะฟันฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทย
อร่อยแซ่บกับแม่เหรียญแล้วลุ้นทองตลอดปี รวม สองร้อย รางวัล มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัดฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญชนิดใด ขนาดใดก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งสามสี่ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ส่งรอบไหนลุ้นรางวัลรอบนั้น
จับฉลากครั้งที่ สาม วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศรายชื่อผู้โชคดี วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการตามอำเภอจาน เฟซบุ๊กตามอำเภอจาน และ เฟซบุ๊กแม่เหรียญค่ะ
เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรต จากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดี สุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
คู่เราหวานร้อย ส่วนคู่นี้หวานศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล ใหม่เจเล่บิวตี้สูตรไม่มีน้ำตาล มีสองรสลองเลย
ไปเที่ยวกันครับ
อ่านะแป๊บนึงนะ
สบู่สมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ เนื้อฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลินไปอีกนานเลย
นานจัง
สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
นม ยู เอช ที ตราหมี พรีไบโอพลัส ดี เอช เอ
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นมตราหมี มี ดี เอช เอ ว้าว ความหอมใหม่ เบอร์รี่ ไอศครีม toast ไฮยีนกลิ่นเบอร์รี่ toast พาคุณสู่ความหอมสดใส นานตลอดวัน ใหม่ไฮยีนกลิ่นเบอร์รี่ toast หอมติดจมูกเลย
หกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะ ฟันฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
เมื่อมีอาการไอ ยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำ ตราเสือดาว New Yaris Ativ Nightshade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด
แปดโมงยี่สิบนาทีนะครับคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อวานนี้กันหน่อยมีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นกลางเยาวราชเลยนะครับเมื่อจู่ๆเนี่ยรถสิบล้อพุ่งชนกับรถตุ๊กตุ๊กที่มีผู้โดยสารด้วยแล้วครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่การจราจรกำลังคับคั่งเลยครับ
ฮะ
ครับ
อีกหนึ่งอุบัติเหตุที่ทำเอาหลายคนตกใจคุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากที่ชนกันตูมมีคนเจ็บเกลื่อนกระจายแล้วสิ่งที่กระจายตามมาก็คือยาบ้าค่ะ